สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อากาศเช้าๆแดดแจ่มๆพี่พรพามาชมไม้สวยๆในสวนนะคะ เป็นไม้นอกตู้ที่พรเลี้ยงไว้ชม บางครั้งก็ทำจำนวนแบ่งปันด้วยนะคะ พี่พรก็จะมีทั้งบอนไทยบอนเก่าบอนโบราณเลี้ยงปะปนค้าเค้ากันไปนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็น้องก็สวยมาก เป็นไม้แผลงของพี่พรนะคะต้นนี้แผลงจากปีกกินนารี ใบหนาใบใหญ่มากนะคะ นี่ก็ ต่ำรามเกียรติ์ทศกัณฐ์ นอกตู้เลยนะคะเพื่อนๆเวลาน้องๆยุบใบไปพี่พรก็ปล่อยให้ยุบ ขึ้นมา ใหม่สวยมาก นี่คือลูกไม้พี่พรนะคะ สักหน่อยก็จะแยกทำจำนวน เสน่ห์จันทร์ดำด่างนะคะเพื่อน ไม้ดีมีราคาสายมหาเสน่ห์มหามงคลเสริมโชคลาภ เพื่อนๆจตุรเทพพี่พรเตรียมจะผ่า ให้น้องมาอยู่นอกตู้ สวยไหมคะทุกคน พญาพันวังสวยมากเพื่อนๆนี่แหละคือเวลาเต็มที่จะแบบนี้เลยนะคะ พี่พรก็แบ่งจำนวนไปเยอะเหมือนกัน อินทรชิตหน้าทองเพื่อนๆในกระถางนี้น้ำขัง ขังนานแล้วนะพี่พรก็ลองปล่อยให้ขังว่าเขาจะเป็นยังไง <laughs> หัวเขาจะเน่าไหมทุกคน พี่พรไม่ได้เอาน้ำออกเลยอันนี้น้ำขัง กระถางไม่ระบาย แต่น้องก็สวยนะคะอินทรชิตหน้าทอง พี่พรก็ชอบ ให้เขาอยู่นะคะ เรามีหลากหลายเนาะเพื่อนๆ กระถางนู้นบ้างกระถางนี้บ้าง ใหญ่บ้างเล็กบ้างแม่พันธุ์ วันนี้พรอยากตีตัวเองมาก มอง ผสมศิลานักปราชญ์ ติด และทีนี้ ฝักเขายังไม่แก่ไม่รู้ตาเป็นยังไงมองไปว่าติดแล้ว แก่แล้วร่วงแล้ว ตัดเลยโอ้ยพอเอาขึ้นมาดู อยากตีตัวเองมากเลย ผสมกว่าจะติด ในดวงนี้ติดแล้วเพื่อนๆเนี่ย แต่ยังไม่ได้หุ้ม มงกุฎโนราพี่พรก็ติดแล้วเนาะ นะคะ สวยมากเพื่อนๆ บอนป้ายบอนด่างก็เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเพื่อนเพียงแต่ว่าเราใช้เวลาให้เขา ยุบใบนี่บุษลิน บุษลินสวยมากกระถางนี้เป็นแม่พันธุ์นะเพื่อนๆเนี่ยศิลานักปราชญ์พี่พรตัดจากต้นนี้เลยเมื่อเช้านี้ เสียดายมากทุกคน ฝักยังไม่แก่แต่ตามองเห็นว่าแก่แล้ว น่าเจ็บใจ กระถางนี้ไม้แผลงพี่พรนะคะเพื่อน แผลงแล้วสวยมากเนี่ย ใบหนาปรับตัวได้ดีนะคะ ขนาดยอดมงกุฎด่างนะคะเพื่อน อดีตเคยเทพเคยแหล่พี่พรให้อยู่นอกตู้ สวยผสมไปข้างหนึ่งแล้วไม่ติด ศิลาหุ้มทองพี่พรติดไหมไม่ติดเหมือนกันเพื่อนๆ ช่วงที่พี่พรผสมมันร้อนมาก ศิลาหุ้มทองเป็นบอน สวย ใบใหญ่ เพชรพันล้านเพื่อนๆเนี่ยเริ่มสวยอีกแล้ว ตะเคียนทอง นางเอกพี่พร ตะเคียนทอง ปีกนางฟ้า เงากวนอูก็ใหญ่ๆแน่นๆเลยเพื่อนๆ ค่ะ ก็ใหญ่ ยุบแล้วขึ้นขึ้นแล้วยุบ เต็มที่เขาสวยมากนะคะ นี่ สวยจริงๆทุกคน เพชรนินจินดาเวลาเต็มที่เนี่ย สวยมาก นี่ก็ดาราประจำสวน ไม่เคยรื้อ นี่ก็สวยนะคะเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลย โอเคนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ